สวัสดีครับพบกับนัท19ศรีปกรณ์รถมือสองที่คุณวางใจกับช่วงรถเด่นเย็นนี้กันอีกครั้งหนึ่งนะครับคลิปนี้มาเอาใจแฟนๆที่อยากได้รถครอบครัวขนาดใหญ่กันบ้างดีกว่านะฮะวันนี้มาจากค่ายโตโยต้าเลยแล้วก็เป็นตัวท็อปด้วยนะฮะขอต้อนรับทุกท่านพบกับ 2017 Toyota Innova Crysta ตัวท็อปดีเซล 2.8V ไมล์ 70,000 วันนี้ใครกำลังตามหารถครอบครัวขนาดใหญ่นะฮะวันนี้เรามีแบรนด์หลักเลยจากโตโยต้านะฮะแต่ใครที่คิดว่าโอ้ย Fortuner มันงบมันแรงไปนะลองดูตัวนี้นะฮะสเปคคล้ายๆกันแต่งบเบากว่าย่อมเยาวกว่านะฮะกับคันนี้เลยปี 2017 Toyota Innova Crysta Diesel ตัวท็อป 2.8V ใหม่ 70,000 ถ้าใครไม่ชอบแนว PPV นะฮะโอ้มันจะแบบดูทรงแบบบึกบึนเกินไปลุยเกินไปลองเอาแนวสไตล์นี้ดีกว่านะก็จะเหนือกว่า SUV ทั่วไปเพราะว่ากว้างกว่าใหญ่กว่าแล้วก็ทรงรถไม่สูงมากขึ้นลงง่ายสะดวกสบายและที่สำคัญโดยพื้นฐานเป็นเครื่องดีเซลเหมือนกันฮะใช้เครื่องบล็อกเดียวกับรีโวเลยเพราะฉะนั้นเรื่องความอึดถึกทนอะไรถูกประหยัดน้ำมันไว้ใจได้แน่นอนนะครับคันนี้เป็นรถบ้านมือแรกมือเดียวด้วยนะปีผลิต 2017 แท้ๆเลยนะฮะเป็นตัวท็อปเลย 2.8V ออกห้างรถใหม่ป้ายแดงตอนนั้น 1,413,000 บาทวันนี้มาด้วยสีดำเท่ๆแบบนี้เลยนะฮะรับประกันโครงสร้างเหมือนเดิมไม่มีชนหนักไม่มีตัดต่อไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมเลขไมล์แท้ๆ 70,000 กิโลเมตรรับประกันซื้อคืนเต็มราคาแต่ตามสไตล์รถใหญ่นะฮะรถวิ่งทางไกลต้องเคยมีการเคลมเก็บสีกันมาบ้างเป็นเรื่องธรรมชาตินะตอนที่เข้ามาต้องบอกว่ามีรอยบ้างเบาๆนิดๆหน่อยๆเจ้าของเดิมก็เก็บสีมาให้เราแล้วนะตามเท่าที่จำได้มีแค่กันชนหน้าชิ้นเดียวที่เหลือเราขัดสีให้เท่านั้นนะฮะมาดูพร้อมกันเลยกระจังหน้าเป็นพลาสติกสีเทาเข้ม2ชั้นคาดโครเมียมเท่ๆด้วยนะโลโก้ใหญ่เด่นเต็มฝ่ามือเลยไฟหน้าได้โปรเจคเตอร์นะมาพร้อมไฟ LED โคมไฟก็ยังใสใช้ได้นะอันนี้ขัดให้แล้วนะฮะมีไฟตัดหมอกให้ท่านในตัวนะครับไฟหน้าสองฝั่งก็ยังใสดูดีนะครับมีไฟตัดหมอกให้ในตัวนะฮะฝากระโปรงผมไม่ได้ทำให้ผมขัดอย่างเดียวนะครับเพราะว่ามันไม่ชัดเท่าไหร่นะฮะขนแมวมีนิดนิดนิดหน่อยๆสะเก็ดเบาๆดูแล้วไม่เด่นไม่ชัดก็เลยปล่อยตามธรรมชาติขัดให้ท่านอย่างเดียวอาจจะยังหลงเหลือขนแมวเบาๆแต่ดูแล้วภาพรวมมันยังโอเคนะขอไปยังบางนะ ยังใส่ใช้ได้ก็เลยขัดอย่างเดียวแต่ที่ทำให้คือสเกิร์ตนะครับสเกิร์ตด้านล่างเนี่ยเราทำให้เพราะว่าสะเก็ดหินมันเยอะนะครับกันชนเราขัดนะฮะ เราขัดกันชนนะสเกิร์ตเราทำให้นะครับทำออกมาแล้วสวยนะครับใช้ได้เลยนะครับแถบขวาขัดอย่างเดียวเช่นกันตลอดทั้งแถบขัดอย่างเดียวนะครับคือเรื่องสีต้องบอกว่าเจ้าของเดิมก็เคยมีเก็บมาบ้างนะตามสไตล์รถใหญ่นะต้องเคยมีมาบ้างแต่ภาพรวมก็ถือว่าโอเคแถบนี้ผมขัดอย่างเดียวนะผิวไม่ได้ทำอะไรแถบนี้ปล่อยเดิมๆนะขัดให้ออกมาโอเคใช้ได้สวยนะฮะสเกิร์ตมีให้ในตัวกระจกข้างโครเมียมนะครับมีไฟเลี้ยวให้นะฮะแล้วก็ตัวท็อปมือจับจะเป็นโครเมียมมี Smart Entry ให้ส่วนฟิล์มกันสาดนี้เจ้าของเดิมให้มานะก็ยังสวยดูดีใช้ได้นะด้านบนจะมีตัวยึด rack หลังคาให้นะฮะก็เหมาะสำหรับสายท่องเที่ยวหลังคาก็ไม่ได้ยุ่งอะไรล้างน้ำอย่างเดียวมีขนแมวนิดๆหน่อยๆนะ แต่ด้วยความเป็นรถสูงมันไม่ค่อยมีใครขึ้นไปดูเราก็ปล่อยตามธรรมชาติกันไปรุ่นนี้จะเป็นดิสเบรกเฉพาะล้อหน้านะฮะเพราะว่าก็เป็นรุ่นแบบ ขับหลังคล้ายๆพวกกระบะนะ ล้อแม็กนะฮะลายนี้เนื้อเดิมโรงงานฮะแม็กอลลอยสีเทาสวยๆดูแล้วก็ใช้ได้นะไม่มีถลอกไม่มีเบียดฟุตบาทอะไรส่วนยางเจ้าของเดิมให้มาเป็นมิชลิน Primacy 4นะครับเบอร์215 55 R17 ปี 21 นะฮะ ก็ปีกลางๆนะแต่ดอกใช้ได้นะเพราะเขาวิ่งไม่เยอะนะดอกก็ยังเหลือค่อนข้างเยอะนะยังลึกอีก2ปีได้สบายๆซุ้มล้อสวยๆเดิมๆนะไม่มีชนหนักน้ำท่วมพลิกคว่ำอะไรล้อหลังดัมเบรกนะฮะแม็กหลังก็สวยใช้ได้นะไม่มีถลอกไม่มีเบียดฟุตบาทอะไรรุนแรงยางมิชลิน Primacy 4 ปี 21 เหมือนกันนะแต่ดอกสวยนะครับดอกใช้ได้เลยดอกยังค่อนข้างลึกค่อนข้างนิ่ม2ปีได้แน่นอนนะฮะ แชสซีนะฮะเหมือนรีโวเลยหน้าตาไม่ต่างกันเท่าไหร่นะแชสซีเดิมๆสวยงามตูด้านหลังขวาเปิดมาแล้วขอบยางดึงออกมาเม็ดอาร์คอยู่ครบตลอดทั้งแนวสวยงามซอกประตูด้านในสวยแห้งเดิมหมดไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำนะครับเสากลางขวาขอบยางยังเหนียวใช้ได้ดึงออกมาเม็ดอาร์คสวยงามซอกประตูด้านในน็อตเดิมไม่มีขยับน็อตเดิมไม่มีถอดสติกเกอร์เรียบเนียนอยู่ครบทุกแผ่นเสาหน้าขวาขอบยางดึงออกมาเม็ดอาร์คสวยงาม และอยู่ครบซอกในสวยแห้งเดิมนะแก้มขวาน็อตเดิมไม่มีถอดไม่มีขยับนะครับมาด้านหลังกันต่อเลยนะฮะมีสปอยเลอร์มาให้เท่ๆพร้อมไฟเบรกนะกระจกเดิมของโตโยต้าไฟท้ายซ้ายสวยฝากระโปรงท้ายขัดอย่างเดียวสีสันยังสวยใช้ได้รุ่น V ตัวท็อปไฟท้ายซ้ายขวาสวยกันชนก็ขัดเช่นกัน นะกันชนหลังสเกิร์ตหลังไม่ได้ยุ่งอะไรขัดขัดขัดคันนี้ขัดซะส่วนใหญ่นะฮะมีแค่สเกิร์ตหน้าเท่านั้นเองที่ทำฝั่งซ้ายก็สวยนะฮะรุ่นนี้เก็บล้อไหลเหมือนกระบะอามุดกันหน่อย นะฮะล้อไหลยังอยู่ดีนะฮะช่วงล่างเพลาล้ออะไรก็สวยหมดมาไม่มีน้ำท่วมไม่มีชนหนักนะฮะ ฝาท้ายนึกก่อนไฟฟ้าหรือเปล่า ไฟฟ้านี่ <laughs> ได้ฝาท้ายไฟฟ้าด้วยนะสุดยอด ด้านหลังเดิมหมดนะฮะตะเข็บเม็ดอาร์คสวยสติกเกอร์เดิมๆโรงงานด้านบนน็อตเดิมฮะฝาท้ายน็อตไม่ถอด ฝาท้ายน็อตไม่ขยับไม่ถอดเดิมหมดเม็ดอาร์คสวยงามซ้ายขวาเดิมสติกเกอร์อยู่ครบนะฮะ ฝาท้ายเดิมหมดแนวซิลิโคนเดินตรงเป๊ะผิวแห้งสนิทไม่มีชนหนักแน่นอนแถบนี้ก็ขัดเหมือนกันนะคันนี้เราเน้นขัดอย่างเดียวเพราะว่าแผลใหญ่มันไม่มีอะไรก็เลยขัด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 ไปให้หมด นะฮะขนแมวมีบางๆนะ ดูแล้วไม่ชัดไม่เด่น ไม่ต้องทำเคาะไปผิวดีผิวค่อนข้างเดิมมากนะฮะกระจกข้างโครเมียมพร้อมไฟเลี้ยวนะฮะมือจับมี Smart Entry 2ฝั่งเลยฟิล์มกันสาดเจ้าของเดิมให้มาแล้วขอบคุณมากล้อหลังซ้ายแม็กก็ใช้ได้นะเรียบร้อยดียางมิชลินปี 21นะฮะโอ้แต่ดอกสวยนะฮะเพราะวิ่งน้อยดอกนี่ยังค่อนข้างลึกค่อนข้างเต็มนะฮะแชสซีซุ้มล้อสวยงามไม่มีชนหนักน้ำท่วมล้อสุดท้ายหน้าซ้ายก็สวยหมดนะฮะถือว่าขับเก่งนะครับไม่มีเบียดฟุตบาทอะไรเลยยางมิชลินปี 21นะฮะดอกสวยมากนะครับดอกยังค่อนข้างลึกค่อนข้างเต็มอีก2ปีสบายๆซุ้มล้อแชสซีสวยงามไม่มีชนหนักน้ำท่วมประตูหลังซ้ายเปิดมาแล้วขอบยางเดียวมาเม็ดอาร์คสวยงาม อยู่ครบเสากลางซ้ายขอบยางเดียวมาเม็ดอาร์คสวยงาม เสาประตูด้านในน็อตเดิมหมดนะไม่มีถอดไม่มีขยับสติกเกอร์เรียบเนียนไม่มีงัดแงะแกะเกาอะไรเสาหน้าซ้ายขอบยางเดียวมาเม็ดอาร์คอึ๊บโอ้ย สวยงาม สองในแห้งสนิทเดิมหมดนะฮะแก้มก็น็อตเดิมไม่มีขยับนะฮะ ภาษี หมดสิงหาไปตามนี้เหลืออีกหลายเดือนนะฮะกระจกเดิมของโตโยต้าดูห้องเครื่องกันเลยเครื่องเดียวกับรีโวเลยนะเป็นเครื่องดีเซล 2.8 เทอร์โบอินเตอร์คูลเลอร์นะฮะ174 แรงม้าเกียร์ auto 6 speed เกียร์นี่ก็ชุดเดียวกับรีโวเช่นกันประหยัดสูงสุดถึง 14 โลลิตรนะฮะได้ไมล์น้อยไมล์แท้ 70,000 โลนะฮะ โครงสร้างเดิมหมดแน่นอนซอกในฝั่งขวาน็อตเดิมไม่มีขยับ 5R คมๆเม็ดอาร์คสวยงามแก้มขวาน็อตไม่ถอดไม่ขยับมีเบรก ABS ด้วยซับในสวยหมด 5R คมๆเลยรูกลมคมกริบเบ้าโช้คซุ้มล้อสวยแห้งนะ คานเดิมฮะรูกลมรูคมคานหน้าเหมือนรีโวเลยฝั่งขวามีตัว R มีลูกศรชี้เข้าด้านในด้วยมีตัวเลข 5 หลักคมๆแบบนี้เลยคานเดิมหมดหม้อน้ำเดิมของโตโยต้านะรูกลมคมกริบฝั่งซ้ายจะเป็นตัว L คานซ้ายก็สวยแห้งเดิมหมดเลยแบตเตอรี่ถ้าเกิน 6 เดือนเปลี่ยนลูกใหม่ให้เลยถ้าไม่เกิน 6 เดือนก็ไปตามนี้ซับในสวยแห้งเดิมหมดเลยนะแผ่นเพลทมาอยู่ตรงนี้ นะฮะรหัสเครื่องจะตัวเดียวกับรีโวเลยนะ 1GD ก็คือเครื่องดีเซล 2,800 ซีซีตัวถัง MHFA แต่ตัวถังเนี่ยไม่เหมือนนะครับ 400950686 เครื่อง 2,800 ซีซี นะผลิตนี่อินโดนีเซียนะฮะ แก้มซ้ายน็อตเดิม 5L คมๆซอกในน็อตเดิมฝาโปร่งน็อตไม่ถอดไม่ขยับสุดยอดครับด้านใต้แห้งสนิทสติกเกอร์อยู่ครบเลยเนียนทุกแผ่นฮะแนวซิลิโคนเดินตรงเป๊ะเลยฮะสติกเกอร์เนียนทุกแผ่นอยู่ครบทุกแผ่นฝากระโปรงน็อตไม่ถอดไม่กระชอกเลยนะฮะโอ้โหได้ความเดิมนะไมล์ 70,000 เท่านั้นเองฟังเสียงเครื่องยนต์กัน เครื่องยังแน่นยังฟิตนะฮะไมล์แค่ 70,000 เท่านั้นเองเดี๋ยวไปดูด้านในกันครับไป 2.8V ได้เบาะไฟฟ้านะครับที่คนขับฝั่งนู้นเดี๋ยวค่อยไปดูจำไม่ได้นะฮะเบาะหนังที่เห็นนี่คือของเดิมโรงงานหมดยังไม่ได้ทำอะไรฟอกขึ้นมาแล้วยังสวย มีเหี่ยวมีย่นไหมมีบ้างแต่ผมว่าดูดี ยังโอเคไม่ต้องไปยุ่งอะไรแล้ว ปล่อยตามนี้ได้เลยนะฮะ สภาพนี้ถือว่าโอเคมากไมล์แค่ 70,000 นะฮะ แผงประตูของเดิมจากโรงงานรุ่นนี้แผงประตูจะเป็นกำมะหยี่นะแบบนี้นะแล้วก็ที่เหลือก็จะเป็นโอสีออกทองทองนะฮะพลาสติกสีดำก็ยังสวยฟิล์มลามิน่าก็ยังสวยนะครับขอบคุณเจ้าของเดิมมากประตูหลังขวาฟิล์มสวยลายไม้สวยครับแผงประตูที่เท้าแขนรุ่นนี้จะเป็นแบบนี้นะจะเป็นกำมะหยี่แบบนี้ส่วนตัวท็อปนะฮะแถวกลางจะนั่งกันได้แค่2ที่นั่งจะไม่เหมือนตัวรองท็อปนะรองท็อปนี่จะเป็นแถวยาว เพราะฉะนั้นก็จะ นั่งสบายนะครับไม่ต้องแย่งพื้นที่กันนั่งกันคนละตัวไปเลยแบบนี้มีที่เท้าแขนให้เสร็จสับเรียบร้อยนะฮะ แล้วก็ตัวเบาะนะฮะก็ของเดิมโรงงานหมดนะฮะฟอกทำความสะอาดขึ้นมาก็ยังสวยใช้ได้นะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาลองนั่งกันมีแอร์เพดานให้ด้วยครบ ปรับความแรงแอร์ได้เองนะมีระบบแอร์ auto ด้านหลังไฟเพดานก็มีให้ครบนะฮะแผงท้ายเป็นพลาสติกสีดำก็ยังใช้ได้ดูแล้วก็ไม่ได้มีริ้วรอยอะไรมากมายนะครับด้านหลังมีไฟส่องสว่างมาให้อีกดวงหนึ่งนะฮะเจ้าของเดิมแถมพรม 5D มาให้เรานะฮะมีหัวหมอนเสริมมาให้อันหนึงนะฮะ เผื่อจะนั่งยัดกัน3คนก็มาเสียบหัวหมอนเอาตรงนี้แบบนี้แต่ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยใช้กันนะเพราะว่าเบียดนะแถว2นั่งกันคนละตัวก็พอแล้วฝั่งนี้จะเป็นที่เก็บอะไรแม่แรงใช่ไหมเดี๋ยวดูก่อน ปึ๊บเฮ้ยเดี๋ยว ปึ๊บเดี๋ยว ใช่อุปกรณ์ถอดล้อแม่รงแม่แรงมาอยู่ตรงนี้นะครับโอเคแถว3นะเอนได้เยอะอยู่นี่ลงได้เท่านี้เลย นะครับสภาพเบาะแถว3ก็ถือว่าสวยนะครับของเดิมโรงงานหมดก็ถือว่านั่งสบายนะฮะจริงๆแถว2มันขึ้นไปได้อีกอันนี้อาจจะเบียดเบียดนิดนึงเดี๋ยวถ้าจะนั่งสบายแถว2ต้องขึ้นไปหน่อย เดี๋ยวจะพับให้ดูละกันนะ ปึ๊บ พับยังเหมือนเดิมนะสไตล์เดียวกับพวก Fortuner นะฮะเขาถนัดขึ้นด้านซ้ายแบบนี้ขึ้นข้าง อึ๊บ อันนี้กดลงมาอย่างนี้แล้วก็เกี่ยวอย่างนี้ ก็ไม่ยากไม่ยากนะครับ ไม่ยากเท่าไหร่ขึ้นแบบนี้อ่ะ ตบปุ๊บแล้วก็เกี่ยว แบบนี้ ก็จะได้พื้นที่ใช้สอยด้านหลังในส่วนของแนวตั้งนะฮะค่ายอื่นนี่เขาจะได้แนวกว้างนะค่ายนี้จะได้แนวตั้งนะฮะอันนี้คือนั่งกัน4คนนะครับเดี๋ยวไปลองนั่งกันแถว2ตอนนี้ถอยเบาะคนขับมาสุดเลยนะฮะจะได้ดูว่านั่งสบายไหมเหลือนะ ถือว่าเหลือเลยอันนี้ถอยสุดแล้วก็ยังเหลือ เข่าไม่ติดนะครับขยับแข้งขยับขาง่ายสะดวกสบายมีที่วาง อะไรอะ วางของเหรอเดี๋ยวอ๋ออย่างนี้โอเคเหมือนเราขึ้นเครื่องบินเลยนะฮะมีที่วางจานวางของวางแก้วน้ำได้ตรงนี้นะฮะรับน้ำหนักได้10กิโลกรัมเลยนะฮะเอาลงไงวะเนี่ยอ๋ออย่างนี้โอเคด้านหลังก็มี power outlet มาให้อีกรูหนึ่งนะฮะ แอร์เพดานก็มีครบทุกที่นั่งมีไฟส่องสว่างให้ด้วยนะฮะ ตรงกลางจะเป็นช่องว่างไว้ให้เดินทะลุไปด้านหลังก็สะดวกสบาย นะครับอันนี้อะไรวะเนี่ยเดี๋ยวก่อน มันคืออะไรเดี๋ยวก่อน เหมือนจะมีอะไรหายอะไรไปสักอย่างไม่เป็นไรเดี๋ยวหาให้นะฮะไม่รู้อะไรหายเดี๋ยวหาให้ ฝั่งซ้ายก็มีเหมือนกันนะเป็นที่วางจานวางแก้วน้ำแบบนี้นะตัวเบาะสวย นะตัวเบาะโอเคเลยสภาพดีของเดิมโรงงานหมดนะก็ถือว่า VIP นะฮะ แถว2นี่จะค่อนข้างนั่งสบายเอนได้เยอะมาก นะมีแอร์เพดานครบทุกที่นั่งนะฮะแล้วก็เดินหน้าถอยหลังได้อีกประมาณนี้ อ๋อสุดแล้วเท่านี้โอเค ก็ขึ้นลงไม่ยากนะครับไม่ได้สูงเท่า Fortuner มันก็จะขึ้นลงง่ายกว่าแผงประตูโอเคนะของเดิมโรงงานฟิล์มลามิน่าก็ยังสวยเบาะแถวกลางนะฮะมันก็ใช้วิธีพับตบเด้งได้เหมือนกันนะทำให้เข้าออกแถว3ก็ไม่ยากนะครับแถว3ก็ดูแล้วนั่งสบายพื้นที่หย่อนขาให้มาสูงเลยนะครับ แผงประตูซ้ายก็ยังสวยนะครับฟิล์มก็ยังสวยใสใช้ได้เบาะอ๋อเบาะเป็นไฟฟ้าตัวเดียวคนขับนะฮะฝั่งซ้ายปรับด้วยมือเบาะฝั่งซ้ายก็ของเดิมหมดนะฮะทุกชิ้นคันนี้เราไม่ได้ยุ่งอะไรเรื่องเบาะฟอกอย่างเดียวยังสวยมากลองขับกันกุญแจนี่หน้าตาเหมือน Fortuner เลยกุญแจ Immobilizer สำรองมีให้ครบเป็นปุ่มสตาร์ทเหมือนกันเป๊ะนะ สตาร์ทขึ้นมาแล้วไม่น้อยนะคันนี้ 70,000 โล 75,000 โลเท่านั้นเอง ปิดฝาท้ายก่อนนะฮะ ฝาท้าย เป็นระบบไฟฟ้า หรือเขาติดเพิ่มวะ ฝาท้ายน่าจะติดเพิ่มหรือเปล่าดูปุ่มมันแปลกๆไม่แน่ใจนะว่าของสเปคเดิมไฟฟ้าอยู่แล้ว อ่ะหน้าจอเฮ้ยเดี๋ยวเปิดแอร์ก่อนเปิดแอร์นะฮะแอร์ดิจิตอลปรับความแรงได้7ระดับมีแอร์ auto ด้วยนะฮะ ปรับอุณหภูมิก็ดิจิตอลนะฮะทิศทางได้2ทิศทางนะฮะบนล่างแค่นั้นนะฮะมีปุ่มแอร์หลังด้วยนะฮะนี่แอร์เปิดปิดแอร์หลัง คอนโซลด้านหน้านะฮะจะเป็นพลาสติกนะตอนแรกนึกว่าหนังเป็นพลาสติกสีเทาเข้มแข็งๆ ก็สวยเนียนดูดีถุงลมด้านหน้า4ใบนะฮะ ที่เบาะอีก2เป็น6นะฮะ น่าจะแค่นี้หรือเปล่าอ๋ออีก2 8ลูกเท่าที่ผมเห็นนะฮะ8ใบหน้าจอ ระบบสัมผัสพร้อมภาษาไทยของเดิมจากโรงงานโตโยต้านะมี USB HDMI นะฮะมี Navi ด้วยโอ้เยี่ยมเลยนะตัวท็อปได้แผนที่นำทางฉบับภาษาไทยเป็นระบบสัมผัสใช้งานง่ายๆนะแล้วก็ระบบความบันเทิงอื่นๆก็ครบครัน HDMI Bluetooth iPod นู่นนี่นั่นนะก็น่าจะเป็น Android เช่นกันนะฮะ Miracast Mirrorlink นะฮะต่ออินเทอร์เน็ตได้นู่นนี่นั่นเยอะแยะมากมายกล้องหลังมีให้ในตัวแบบนี้พร้อมเส้นกะก็เส้นนำสายตาก็มีให้นะฮะนี่เยี่ยมเลยนะฮะสุดยอดนะปรับรูปแบบเส้นได้หลายรูปแบบนะนี่ฮะโอเคนะครับด้านล่างกันบ้างดีกว่านะฮะ เหมือนเขาจะใส่ลูกเล่นอะไรมาเยอะแยะก็ไม่รู้นะฮะ เพราะของที่เราเคยรีวิวคันอื่นมันไม่มีนะ Unlock DVD คืออะไรวะเดี๋ยวก่อนแล้วก็มีโหมดการขับขี่แบบประหยัด แล้วก็แบบเต็มกำลังนะฮะแล้วก็ระบบควบคุมการทรงตัวที่วางของกระจุกกระจิกทั่วไปเนาะเกียร์นี่เหมือนรีโวเลย เหมือนกันเป๊ะนะฮะ6 speed auto มี manual mode เพิ่มลดเกียร์ได้นะแล้วก็ตรงกลางมีที่วางแก้วน้ำเบรกมือก็มีเหมือนเดิมนะฮะ แป๊บหนึ่งนะ แล้วก็ที่เท้าแขนตรงกลางหนังสีดำด้านในโล่งๆนะครับ พวงมาลัยมี cruise control ด้วยนี่นะแล้วก็ multifunction นะฮะมีให้ครบเพิ่มลดเสียงเป็นเพลงรับสายโทรศัพท์โลโก้ลอกๆหน่อยนะฮะคันนี้ก็บางคันก็จะเป็นตากแดดเยอะนะฮะ ที่เหลือก็โอเคนะฮะวัสดุต่างๆยังดูดีนะฮะลายมงลายไม้ยังใช้ได้นะครับปรับได้กี่ทิศทางมาดูกันลงขึ้นลงขึ้นเดินหน้าถอยหลังโอเคสี่ทิศทางนะฮะ โอ้กระจกไฟฟ้าเราได้ auto หมดเลยทั้ง4บานดีมากๆครับ อันนี้ดีมากนะฮะ central lock ใช้ได้กระจกข้างปรับไฟฟ้านะ แล้วก็พับไฟฟ้าด้วยนะฮะมีที่วางแก้วน้ำ มาให้ซ้ายขวาอันนี้ดีมากนะฮะแล้วก็อันนี้ปุ่มไฟฟ้า ผมเข้าใจว่าเขาน่าจะติดเพิ่มเองนะฮะ กระจกมองหลังตัดแสงสะท้อนด้วยการโยกนะฮะแล้วก็ด้านบนไฟ ส่องสว่างด้านหน้าคู่หนึ่งมีที่เก็บแว่นให้นะฮะ ด้านหลังก็ มีไฟเหมือนกันใช้สวิตช์ร่วมกันแบบนี้นะฮะที่บังแดดเป็นสักหลาดสีเทามีกระจกและไฟส่องสว่างให้ซ้ายขวาเลย ที่เพดานนะฮะก็โอเคนะใช้ได้ยังดูดีเป็นสีเทานะครับ เก๊ะซ้ายอ๋อมี2ชั้นบนล่าง ด้านบนจะมี cool box ด้วยเปิดให้แอร์ไหลเข้ามาได้ ด้านล่างเก๊ะทั่วไป ก็อ้าวโล่งเลยคู่มือไม่รู้อยู่ไหน เดี๋ยวทวงให้อีกรอบนะเดี๋ยวเขาบอกหาไม่เจอนะแต่ไม่เป็นไรรุ่นนี้เล่นไม่ยากรีโมทของโตโยต้าของเดิมก็ยังแถมมาให้นะฮะ แทรกสำเนารถให้ดูสักเล็กน้อยนะฮะคันนี้รถบ้านมือแรกมือเดียวชื่อผู้ชายขับนะฮะปี 2017 นะครับมาจากจังหวัดภูเก็ตตอนนี้กำลังทำเรื่องเปลี่ยนป้ายเป็นกรุงเทพให้จดทะเบียนก็ 2017 สีดำมุกนะฮะเลขตัวถัง MHFAA ลงท้ายด้วย 950686 เครื่องยนต์ 1GD 4254775 ดีเซล 4 สูบ 2.8 ลิตร 174 แรงม้าลองขับกันเลยครับพี่น้องโอ้โหวันนี้รถแน่นเหลือเกินนะฮะ รถแน่นเหลือเกินอาจจะลองได้นิดๆหน่อยๆนะฮะอาจจะไม่เต็มที่ เรื่องพละกำลังไม่ค่อยห่วงฮะเพราะว่าไซส์นี้มาใส่เครื่อง Revo 2.8 นี่พุ่งกระจุยกระจายแน่นอน นะฮะตอนแรกยังคิดว่าน่าจะลงแค่ 2.4 ก็พอยัด 2.8 มาเลยนะฮะเรียกว่าเรื่องความแรงนี่ไม่ต้องห่วงเรียกว่าฟัดกับ Fortuner ได้สบายนะเพราะว่าอย่างน้อย body เขาเบากว่านะหรือว่าได้เครื่องใหญ่เลยนะฮะมีกล้องหลังให้ในตัวนะฮะก็สะดวกสบายพวงมาลัยจะแน่นๆหน่อยนะฮะตามสไตล์รถแบบพื้นฐานเป็น Revo พื้นฐานเป็นกระบะมันก็จะแบบไม่ได้เบามากแต่ก็ไม่ได้หนักจนเกินไปพอดีพอดีนะฮะดูวงเลี้ยวกันหน่อยดีกว่านะฮะ รถไซส์นี้ดูว่ากลับรถในพื้นที่แคบๆนี่ต้องโยกไหมแต่เท่าที่ดูน่าจะสบายๆเหลือๆเลยนี่หักนิดเดียวนะไม่ได้หักหมดด้วย สบายนี่เอาเหวี่ยงกันให้ดูเลย ไม่ต้องโยกฮะ ค่อนข้างคล่องตัวนะฮะ ค่อนข้างคล่องตัวส่วนหนึ่งนี่อาจจะเป็นเพราะมันเป็นขับหลังด้วยนะฮะ มันก็เลยวงเลี้ยวอาจจะแคบกว่ารถ SUV ทั่วไปพอสมควรเลยนะ แล้วหรือใครจะไปประยุกต์เป็นงานบรรทุกผมว่าโอเคนะเพราะพื้นฐานนี่แชสซีมันจะใกล้เคียงกับรีโวมาก แล้วมันเป็นขับเคลื่อนล้อหลังเพราะฉะนั้นงานบรรทุกนี่มันสบายอยู่แล้ว นะฮะ ถ้าบอกเลยวันนี้นะฮะใครงบไม่ถึง Fortuner ลองดูตัวนี้เป็นทางเลือกผมว่าเล่นได้แม้ว่าจะเป็นงานอินโดก็ตามนะแต่อย่างน้อยมาตรฐานโตโยต้าก็ยังไว้ใจได้นะฮะเรื่องความอึดถึกทนและประหยัดน้ำมันนะฮะ เดี๋ยวไปดูราคากันเลยฮะจาก1.4 ล้านวันนี้เหลือเท่าไหร่ฮะไป Toyota Innova Crysta ฮะเป็นเจนที่ 2 ของ Innova สุดยอดรถครอบครัวขนาดใหญ่จากประเทศอินโดนีเซียมาเจนนี้ใช้เครื่องยนต์ดีเซลที่ค่อนข้างประหยัดนะทนทานนะฮะเป็นเครื่องตัวเดียวกับ Revo เลยเพราะฉะนั้นประหยัดคุ้มค่าแน่นอนนะแล้ววันนี้ถือว่าไม่น้อยเลยกับคันนี้ปี 2017 Toyota Innova Crysta ตัวท็อป 2.8V ไมล์ 70,000 คันนี้รถบ้านมือแรกมือเดียวด้วยนะฮะปีผลิต 2017 แท้ๆเลยนะออกห้างป้ายแดงตอนนั้นก็ 1,413,000 บาท วันนี้ครับ Walk in หน้าร้านเราตั้งขาย 619,000 บาท พิเศษกันไปเลยสำหรับคนดูคลิปนี้นะฮะ ซื้อเงินสดก็ได้จัดไฟแนนซ์ก็ดีราคาเบาๆ ลดเลยครับ เหลือเพียง 599,000 บาท โอ้โห ไมล์ 70,000 วันนี้ราคาถูกลงจากป้ายแดงเกินครึ่ง เพราะฉะนั้นใครตามเจ้าตัวนี้อยู่จะรู้ว่ามันลงมาเยอะมากๆนะเครดิตดีก็ฟรีดาวน์ออกรถ0 บาทได้เหมือนเดิมด้วย นอกจากนี้ฮะยังมีwarranty ให้ท่านเหมือนเดิม รับประกันเครื่องยนต์เกียร์กล่อง ECU และอะไหล่กว่า 179 รายการให้นานสูงสุด 1 ปีหรือ 20,000 กิโลเมตร พร้อมบริการช่วยเหลือฉุกเฉินฟรี 24 ชั่วโมงเลย และก่อนออกรถครับเช่นเดิม เดี๋ยวเราเอาเข้าศูนย์โตโยต้าให้ท่านด้วย เป็นถ่ายน้ำมันเครื่อง น้ำมันเกียร์ เปลี่ยนไส้กรองให้ฟรี น้ำมันเต็มถังให้ฟรี แบตเตอรี่เป็นลูกไม้ให้ฟรีเติมลมยางไนโตรเจนให้ฟรีทำกล้องหน้ารถความคมชัดระดับ Full HD ให้ฟรีทำความสะอาดและรมควันฆ่าเชื้อโรคก่อนส่งมอบ เช่นเคย รถสวยปีใหม่ไมล์น้อยนะฮะ 70,000 โลแท้เลยรถบ้านมือเดียวตัวท็อปด้วยได้สีดำ เพราะฉะนั้นใครเล็งอยู่อย่าช้า add ไลน์เลยด้านล่าง ID Line @19sp ค้นหาแผนที่ของเราได้ง่ายๆ เข้าไปใน Google Map พิมพ์ 19ศรีปกรณ์เราอยู่ถนนกัลปพฤกษ์เปิดบริการทุกวัน ถ้าต้องการเดินทางมาดูรถด้วยรถไฟฟ้า BTS ลงที่สถานีวุฒากาศประตู 2 แล้วโทรหาทีมงานฝ่ายขาย เดี๋ยวมีทีมงานไปรับไปส่งให้ถึงสถานีฟรี 19ศรีปกรณ์รับซื้อรถทุกรุ่นทุกยี่ห้อให้ราคาสูง มีรถเก่ามาแลกเปลี่ยนรถใหม่ได้ง่ายๆ ติดไฟแนนซ์ก็ขายได้ ปิดบัญชีให้รวดเร็วทันใจภายใน 1 นาที รถเด่นเย็นนี้คลิปหน้าจะถึงคิวของรถรุ่นไหนนั้น ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดสั่นกระดิ่งให้กับช่องของเราด้วยนะครับ วันนี้นัด 19ศรีปกรณ์รถมือ 2 ที่คุณวางใจ ขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า 10,000 คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา carforsure.com.